สวัสดีค่ะทุกคน Hej Hej ภาษาสวีเดนแปลว่าสวัสดีนะคะ มาพบกับ Nai Sweden naiiinfinity นะคะ มาดูกันว่าวันนี้ไนท์จะมาแชร์ อะไรดีๆ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ไนท์จะพาเพื่อนๆ มาสังเกตระหว่างเฟิร์นที่กินได้กับเฟิร์นกินไม่ได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร นี่ เข้าป่าหาผักกินได้ที่สวีเดนค่ะ นี่ใกล้ๆบ้านนะคะ ลักษณะเฟิร์นที่กินได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเฟิร์นหรือว่าผักกูดที่คนไทย เขาเรียกกันที่กินได้ที่สวีเดนนะคะ นี่ก็ใช่หมดเลยนะคะ นี่กอเก่าแล้ว นี่เป็นลักษณะกอของเขานะคะ เขาจะอยู่ แคบๆอะค่ะ เขาจะเบียดกันขึ้นแคบนะคะ แบบนี้กินได้นะคะ พอหักออกมา นี่นะคะ เขาจะมีกาบ แบบนี้นะคะ แต่พอเอามือลูบ ก็ออกง่ายนะคะ ไม่มีขน ผิวจะเป็นสีเขียวอ่อน แบบนี้นะคะ กินได้ เฟิร์นที่กินได้ค่ะ ไม่มีขน สังเกตง่ายๆ คือไม่มีขน มีแค่กาบแล้วก็ พอเด็ด ขึ้นมาดู กาบจะหลุดง่ายค่ะ แบบนี้กินได้นะคะ สังเกตง่ายๆ และนี่นะคะ ลักษณะของ เฟิร์นหรือว่าผักกูด ที่กินได้ เขาจะลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตง่าย เขาจะมี ใบเก่าของเขาจะตั้งตรงแบบนี้ค่ะ เหมือนธนูอะค่ะ แบบนี้นะคะ สังเกตง่ายๆว่ากอของเขาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นกอเล็ก เป็นเฟิร์นที่กินได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังออก เขาจะม้วนๆอยู่ พอเขาขึ้นมาเขาขึ้นจะมาตั้งตรงจะแคบๆค่ะ นี่นะคะ วิธีสังเกต ง่ายๆ ไปดูเฟิร์นที่กินไม่ได้กันค่ะ นี่นะคะลักษณะของเฟิร์นที่กินไม่ได้สวีเดนของลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นกอใหญ่ สังเกตง่ายๆกอใหญ่ แต่พอดูใกล้ๆจะเป็นขนนะคะ เป็นขนที่ ลำต้นนะคะที่ก้าน แบบนี้กินไม่ได้นะคะรอมือลูบแล้วก็ขนไม่หลุดง่ายนะคะ แบบนี้กินไม่ได้จะมีพิษสะสมมาค่ะ ลองหักมาดู ใกล้ๆนะคะ แบบนี้สังเกตง่ายๆคือจะมีขน นี่นะคะลองเอามือลูบ ก็ออกยากค่ะ ไม่แนะนำให้รับประทานนะคะเพราะ จะมีพิษสะสมค่ะ ไม่ควรเสี่ยง สังเกตง่ายที่สุดแต่กอของเขาก็จะเป็นกอใหญ่ค่ะสังเกตดู นี่เฟิร์น กินไม่ได้ค่ะ สังเกตวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถสังเกต ง่ายๆค่ะนี่ เข้าไปดูใน YouTube ของพี่ๆเขาค่ะ แล้วก็ สามารถค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ เฟิร์นที่กินได้กับเฟิร์นที่กินไม่ได้แนะนำมือใหม่นะคะศึกษาข้อมูลดีๆก่อนแล้วค่อยไปเก็บมากินนะคะ แบบนี้เฟิร์นกินไม่ได้นะคะ มาดูกันอีกทีนะคะ แบบนี้เป็นผักกูด กินได้ค่ะเขียวอ่อน มีกาบเล็กน้อยสามารถหลุดง่ายนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้กินได้ ส่วน แบบนี้มีขนเยอะๆ กินไม่ได้ค่ะนี่เป็นเฟิร์นกินไม่ได้ โอเคนะคะ ง่ายๆค่ะวิธีสังเกต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีลาก่อนค่ะ Hej då.